อันยอง สวัสดีค่ะ <laughs> วันนี้เรามาอยู่กับเกม Win Where Meet นะคะ Win Where Meet อะไรล่ะอีดอกเอาใหม่ <laughs> Where Winds Meet อ่ะ เออ เกมกำลังภายในจีนนะคะ เพิ่งมาเปิดใหม่เนาะ อ่ะ วันนี้จะมาแกล้งๆโยนไกด์นะคะ แล้วก็ไปนอนต่อนะคะ อ่ะ เนาะ วันนี้เป็นไกด์ของวิธีการรักษาโรคของเกมนี้นะคะ อ่ะ เรามาดูกันดีกว่าว่ามันทำยังไงเนาะ อ่ะ เริ่มต้นเนี่ย ถ้าเกิดตัวละครเรามีอาการแบบยืนแปลกๆแบบนี้นะคะ ให้เราสังเกตดูตรงที่ minimap มุมซ้ายบนนะคะ แก แกจะเห็นเลยว่ามันจะมีสัญลักษณ์คนตัวแดงขนาดนี้เห็นไหมพอกดเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นสัญลักษณ์บอกว่าตัวละครของคุณเนี่ยกำลังป่วยกำลังอ่อมอะไรดีอยู่อะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะอ่ากดเข้าไปปุ๊บก็จะมีสี่โรคด้วยกันนะคะ จะเป็นโรคเกี่ยวกับสมองโรคเกี่ยวกับอวัยวะภายในโรคเกี่ยวกับเส้นเลือดหรอเส้นประสาทสิไม่ใช่เส้นเลือดน่าจะเป็นเส้นประสาทนะคะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นเกี่ยวกับกล้ามเนื้อและกระดูกนะคะของอีชั้นนะคะเป็นโรคเกี่ยวกับกล้ามเนื้อกระดูกอะไรสักอย่างเนี่ยน่าจะกระดูกหักนะคะก็ไปแปลเอาเองเนาะก็จะมีระดับเจ็บป่วยอยู่เนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้วแต่โรคแล้วกันเนาะอย่างอันนี้เป็นที่ระดับหนึ่งอยู่นะคะถ้าเป็นระดับหนึ่งระดับสองเนี่ยนะคะจะเป็นโซนที่ยังเจ็บป่วยแบบนิดๆนะคะก็ยังจะสามารถรักษากับ เอ็น พี ซี ได้แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเจ็บป่วยในขั้นโคม่านะคะก็น่าจะระดับสามขึ้นไปนะคะก็ต้องให้ผู้เล่นเนี่ยทำการรักษากันเองนะคะจะ เอ็น พี ซี จะไม่สามารถทำการรักษาได้นะจ๊ะแล้วก็ระดับสุดท้ายเนี่ยจะเข้าสู่ขั้นพิการนะคะส่วนตัวก็ยังไม่เคยลองนะคะใครเคยลองแล้วก็บอกเลยแล้วกันว่าการพิการมันเป็นเช่นไรนะคะส่วนตัวยังไม่อยากพิการนะจ๊ะวิธีรักษาก็กดตรงนี้ space bar ไปจ้ะแล้วก็ไปที่นี้อันนี้หัวข้อแรกจะเป็น warp ไปยังจุดที่คุณหมออยู่เนาะก็กด warp ไปได้เลยแล้วก็ไปคุยกับคุณหมอนะคะคุณหมอก็จะรักษาให้ง่ายๆแต่ประเด็นคือเมื่อเราป่วยหนักๆมากๆแล้วเนี่ย เอ็น พี ซี มันจะไม่สามารถรักษาได้เราต้องให้ผู้เล่นด้วยกันเองในการรักษาเท่านั้นนะคะมันก็ต้องกดไปที่ตัวนี้อันนี้ นะแล้วก็มันจะให้เลือกเพื่อนนะคะอ่ะคนไหนที่เป็นหมอหรือชอบคนไหนอยู่ก็จิกมารักษาเลยแล้วกันนะอ่ะเนี่ยอันนี้คือเพื่อนของเราอันนี้คือที่มันแนะนำมานะคะก็ชวนไปได้หรือไม่รู้จะชวนใครไม่มีเพื่อนเลยชีวิตนี้อยู่ตัวคนเดียวมาตลอดตั้งแต่เกิดก็คือกดที่เมนูนี้นะคะแล้วก็อันนี้เลยพอเรากดไปปุ๊บเนี่ยก็จะมีบรรดาจงกัวขอเข้ามาในโลกของเรานะคะเพื่อที่จะทำการรักษาเราก็กดรับรับให้หมดเลยแต่เขาก็จะมารักษาเราจุ๊บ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 อะไรอย่างนี้จบเส้นทางการเป็นคนป่วยนะคะอ่ะทีนี้ใคร wannabe อยากจะป่วยแล้วก็อยากจะเป็นหมอบ้างนะคะป่วยดีๆไม่ชอบอยากจะเป็นหมออยากจะไปรักษาคนอื่นบ้าง wannabe เวอร์อะไรเงี้ยก็เป็นได้นะคะอ่ะใครอยากจะลองไปเรียนหมอดูก็ไปเรียนได้นะน่าจะอยู่ประมาณ อันนี้เจ๊ยังไม่ได้เปิด map นะคะน่าจะอยู่ประมาณโซนประมาณแถวๆนี้แหละนะมันจะมี เอ็น พี ซี ที่สอนเรียนหมออยู่นะคะก็เป็นวิชาหมอได้นะคะอ่ะแต่ใครไปเรียนแล้วงงหรือใครยังไม่รู้ว่าวิธีการรักษาเป็นยังไงก็มาดูกันนะคะ การเป็นหมอเนี่ยมันก็ดีนะนอกจากมันช่วยรักษาผู้เล่นแล้วเนี่ยมันสำคัญตรงที่ว่าเรายังสามารถใช้รักษา เอ็น พี ซี บางตัว quest บาง quest ที่เราไปเจออะไรเงี้ยมันจะให้เรารักษาเนาะอ่ะ อย่างเราเดินเดินไปปุ๊บอย่างเงี้ยอ่ะเราเจอผู้โชคดีแล้วหนึ่งนะคะเป็นหอยหมาอะไรก็ไม่รู้อยู่ตรงนั้นเนี่ยลองอดอวยอย่างเงี้ยเนี่ยอาการอย่างเงี้ยเนี่ยคือคุณหมอต้องเข้าพบแน่นอนเลยนะคะเราก็กดสแกนไปก่อนหนึ่งทีนะ อ่ะสแกนแล้วก็กดเข้าไปปุ๊บนะคะ อ่ะ แล้วก็รักษานะคะผู้เล่นด้วยกันเองก็รักษาได้นะคะแต่ในฝั่งของคนป่วยที่เป็นผู้เล่นด้วยกันเองเนี่ยนะคะเขาจะให้คุณแจ้งโรคกับคุณหมอก่อนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ป่วยก็พยายามใช้ Google Translate แปลนิดนึงนะคะว่าตัวเองป่วยเป็นโรคอะไรจะได้คุณหมอจะรักษาได้นะจ๊ะเสร็จแล้วเราก็เริ่มรักษากันเลยแล้วกัน นะ อ่ะ เริ่มเลยวิธีการรักษาเนี่ยนึกถึงว่ามันเป็นเกมการ์ดนะคะอย่าไปคิดเยอะอย่าไปคิดเยอะว่ามันคือมันคือการรักษาอะไรอย่าไปคิดถึงเรื่องการแพทย์อะไรขนาดนั้นไงมันคือเกมการ์ดมันคือเกม feel แบบว่าเกม battle เกมหนึ่งอะไรอย่างนี้นะ สิบ หนึ่งทับสิบอันนี้เนี่ยคือ turn ที่เราจะสามารถเล่นได้นะคะเราต้องชนะโรคร้ายภายในสิบ turn เท่านั้นนะคะแล้วก็ภายในยี่สิบนาทีเท่านั้นนะคะส่วนอันนี้จะเป็นเลือดของคุณหมอนะคะส่วนอันนี้จะเป็นเลือดของไออีโรคร้ายนะคะอีโรคร้ายนะคะไม่ใช่เลือดของคนป่วยนะไม่ต้องตกใจอันนี้คือเลือดของอีโรคร้ายอันนี้เลือดของคุณหมอนะคะแล้วก็อันนี้คือสถานะเป็นค่าป้องกันของคุณหมอนั่นเองนะคะส่วนตัวนี้ไฟตรงนี้นะคะจะเป็นไฟที่เหมือนกับเราเอาไว้ในการเลือกการ์ดในการโจมตี โรคร้ายได้วาซานเอ่อวิธีการดูเราก็กดดูเลยว่าอีโรคร้ายมันจะทำอะไรใน turn ถัดไปนะคะตรงนี้จะเป็นการระบุโรคส่วนตอนนี้มันจะบอกว่าโรคร้ายจะมีการ action อะไรก็คือจะโจมตีเราหรอหรือมันจะมีการป้องกันอะไรนะคะอีโรคร้ายเนี่ยมันจะทำการโจมตีนะคะทำให้เกิดความเสียหายนะคะก็คือว่า turn turn เนี้ยมันจะทำการโจมตีคุณหมอเรานั่นเองนะคะเราต้องทำการโจมตีให้เลือดของโรคร้ายเนี่ยมันหมดไปเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเปิดการ์ดนะคะเพื่อสู้กับมันนะคะก็จะมีการ์ดป้องกันการ์ดแต่ละการ์ดก็จะมีคุณสมบัติไม่เหมือนกันอ่ะอย่างการ์ดใบนี้ถ้าแปลคร่าวๆก็คือสร้างความเสียหายนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบกับกับโรคร้ายประมาณนี้นะคะถ้าเป็นการ์ดใบนี้ก็น่าจะประมาณก็คือได้รับโล่ หนึ่งร้อยสามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะคะก็ประมาณนี้นะจ๊ะ ก็คืออีโรคร้ายเนี่ยมันจะทำการโจมตีเราใน turn นี้ใช่ไหมเราก็เรามีเราเหลือลูกไฟสองลูกเราก็หยิบเอาการ์ดป้องกันมาก่อนเอามาใส่ตัวเองให้คุณหมอเพื่อป้องกันโรคร้ายและ และชุดการ์ดที่เป็นการ์ดโจมตี อ่ะใส่ได้ละ แล้วก็ นี่เอาใส่ลงไปอย่างนี้เห็นไหม อ่ะคุณหมอก็จะโจมตีมันแล้วคุณหมอก็จะมีโล่ในการป้องกันอย่างนั้นกดจบ turn อ่ะเรียบร้อยมันก็จะโจมตีเราปุ๊บเห็นไหม โอเค อ่ะ turn ที่สองนะคะเรามาเลือกการ์ดกันดีกว่านะคะเราอ่านก่อนนะคะถ้าเป็นสัญลักษณ์อันนี้ปุ๊บรู้สึกว่าอีโรคร้ายมันจะทำการป้องกันตัวเองนะคะแต่ถ้าเกิดเป็นรูปมือสีแดงเหมือน turn ตะกี้มันคือมันกำลังจะโจมตีเราเนาะอ่ะ เอฟเฟกต์ต่อไปนะคะเมื่อมีโรคเกิดขึ้นโรคนั้นก็จะได้รับเกราะป้องกันเอฟเฟกต์ต่อไปเนี่ยอีโรคอีโรคเนี้ยมันจะมีการ ป้องกันตัวเองละเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเราจะไม่โดนโจมตีนะเพราะฉะนั้นเราต้องหาอะไรเราต้องหาสิ่งที่จะช่วยลดเกราะป้องกันได้ นะคะอ่ะอันนี้เป็นการเพิ่มโล่ให้เราอ่ะ นะคะ อันนี้ก็เพิ่มโล่สังเกตว่าบางใบมันจะเหมือนกันนะคะเราสามารถอัดได้สองใบเพื่อเพิ่มคุณสมบัติให้มันมากขึ้นอ่ะ ตัวนี้ ลดการป้องกันโรคอ่ะอันนี้ลดเกราะป้องกันโรคลงนะคะส่วนตัวนี้ล่ะ ตัวนี้สร้างความเสียหายนะคะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเลิศเกิน ตัวนี้ล่ะตัวนี้ได้รับโล่ต้านทานให้คุณหมอเราเราก็เอาอันนี้ลดเกราะมัน ไปเลย แล้วก็เอาอันนี้โจมตีมันนะคะ โอเคเอาเท่านี้จบ turn เห็นไหมมันมีโล่ขึ้นมาแล้วเห็นปะ เห็นปะ อ๋อต่อไปเราก็ต้องทำการลดโล่มันนะคะอ่ะแต่สังเกตดูว่าโรคร้ายมันเป็นลักษณะเป็นมือแล้วอันนี้คือมันจะโจมตีเรานะคะเราต้องแปลก่อนมันจะทำอะไรมันจะโจมตีเท่านั้นนะคะใน turn ถัดไป มันเขียนว่าการโจมตีสามครั้งทำให้เกิดความเสียหายความชั่วร้ายในจำนวนเล็กน้อยก็คือแปลอะไรงงแต่อ่านได้คร่าวๆว่ามันจะโจมตีเราเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเสริมโล่ก่อนโอ๊ยไม่มีการ์ดโล่เลยเหรอคุณพระ สร้างความเสียหายกายภาพบำบัด อันนี้ล่ะ สร้างความเสียหายแล้วลดการป้องกันเออมันมีเกราะป้องกันอยู่เห็นไหมเราต้องเอาอันนี้อะ เลือกใบนี้เลยชูดไปก่อนหนึ่งใบอะ ลดแล้วก็เราสามารถเลือกได้อันนี้เราเหลือไฟหนึ่งแต้มเห็นไหมเราก็จะเลือกการ์ดที่เป็นใช้หนึ่งใช้ไฟหนึ่งแต้มได้หนึ่งอันอ่ะอันนี้สร้างความเสียหายร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์สู้มันค่ะ เออแล้วก็จบ turn เรียบร้อยเห็นไหมการ์ดก็จะตีเราต่อแต่เราทนไหวเพราะว่าเลือดคุณหมอเราเยอะอยู่อ่ะ เห็นไหมสังเกตดูมันจะมีค่าลูกไฟอันนี้ใช้ไฟศูนย์แต้มสามารถใช้ได้เลยเห็นไหมส่วนอันนี้จะใช้ไฟหนึ่งหน่วยอันนี้ใช้ไฟสองแต้มเรามีไฟสามแต้มในแต่ละ turn นะคะตอนนี้เลือดของโรคร้ายเหลือเจ็ดร้อยหกสิบ turn ต่อไปมันจะป้องกันนะ อันนี้คืออะไรอ่ะใช้แค่ศูนย์แต้มเอง คืออะไรก็ไม่รู้อ่ะแต่ไม่รู้แหละซดไปก่อนดิฉันก็ไม่รู้มันคืออะไรนะคะแต่ว่าซดไปก่อนแล้วกันนะคะอู้ ได้รับแต้มขึ้นมาเพิ่มด้วยอย่างนี้ต้องรีบโจมตีแล้วแหละ ขอดูก่อนอันนี้ อ่ะการโจมตีนะคะ จุ่มไปเลย
好心人，
เรียบร้อยหายแล้ว
要不是您呐，我钱老二真是得栽
เพราะว่า โรคร้ายเลือดหมดนะคะคนก็จะหายจบ
娘的！
การรักษาแค่นี้ จบแล้วเห็นไหมเลิศเลยแล้ว quest ก็คือเดินต่อ quest ก็คือไปต่อไม่รอแล้วนะเลิศเวอร์แค่นี้เองนะคะวิธีการรักษานะคะจากนั้นรักษาได้อะไรรักษาเราก็จะได้พวกแต้ม พวกแต้มอ่าพวกประสบการณ์นะคะมา up มา up เขาเรียกว่า up พรสวรรค์ทางด้านการรักษาของเรานะคะจะสังเกตว่าคนจีนบางคนเขาจะมีการรักษาที่ค่อนข้างที่จะไวมากแบบลงมาถึงปุ๊บจิ้มจิ้มจิ้มสองทีเขารักษาเราเสร็จเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาจะมีแต้มที่ค่อนข้างที่จะค่าชำนาญเยอะยิ่งเรารักษาเยอะอะไรเงี้ยเราก็จะได้ค่าชำนาญเยอะนะคะส่วนเอาแต้มไปทำอะไรได้ได้อีกอันนี้ก็ ลองไปเล่นดูเอาก็แล้วกันเนาะอ่ะก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะคะวิธีการรักษา เพื่อนๆ รักษา เอ็น พี ซี นะ ถ้ารักษาเพื่อนก็คือกดส่องไปที่ตัวเพื่อนนะคะ กด G แล้วก็มันจะมีหัวข้อหนึ่งที่ที่แปลว่าการรักษาอะไรเงี้ย ก็ต้องลองแปลดูว่าจะมีหัวข้อไหนนะคะ ทีนี้เราก็จะสามารถเล่นด้วยกันเฉพาะกลุ่มเพื่อนแบบว่าไม่ต้องง้อคนจีนแล้วใครป่วยฉันก็รักษาให้เลยอะไรอย่างงี้จบจบไปอะสำหรับวันนี้ไปเล่นเกมละ บ๊ายบาย Good night นะคะ ไปละ